สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มาเจอกับหนิงอีกแล้วนะคะ ในช่วงวัน halloween แบบนี้นะ ก็ต้องมีลุคแปลกๆมาฝากกันแน่นอนนะคะสำหรับปีนี้หนิงเลือกลุค sadness นะคะ จาก Inside Out ค่ะ หรือว่าน้องซึมเศร้าของเรานั่นเองนะคะ คือปีนี้เลือกยากมาก เพราะปกติเนี่ยก็อยากจะแบบหน้าเรียวหน้าเรียวใช่ไหม แต่ปีนี้กลมมากนะคะ เลยต้องเป็นลุคนี้แหละ ไม่ต้องทำอะไรมากนะ ไม่ต้องไม่ต้องแบบหน้าตรงหน้าตอบอะไรนะคะ มาดูกันเลยว่าแต่งยังไงนะคะ เราก็ลง primer ก่อนเลย เพื่อให้น้องซึมเศร้าเนี่ยดูหน้าเรียบเนียนนะคะ แล้วก็มาตามด้วยรองพื้นนะคะ รองพื้นหนิงก็จะเลือกแบบตัวที่มันปกปิดนะ แล้วก็แน่นนะคะ รวมทั้งสีที่เราจะใช้ด้วยนะคะ วันนี้หนิงใช้ lip paint นะคะ จาก เจ แคท นะ สีแบบน้ำเงินจ๋าจัดเลยทีเดียวนะคะ ปกติเขาเอามาทาปากนะ แต่ว่าหนิงลองเอามาผสมกับรองพื้นดูนะคะ ใช้ได้ดีมากๆเลยนะ เขามีหลายสีเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะหน้าหน้าเอ่อเหลืองหน้าเขียวอะไรก็ลองผสมดูได้นะคะ ปีนี้ต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ ผสมที่หลังมือนะคะ กับรองพื้นแล้วก็ทาลงไปเลยค่ะ อย่ายอแยะ เติมไปเยอะๆนี่แน่ นี่แน่ ที่คอด้วยนะคะ เพื่อความเนียนนะเจ๊ะ แล้วก็ที่ปากด้วยค่ะ อ่ะ ได้แล้วนะคะ เฮ้ โชว์นิดนึง เวลายิ้มอาจจะไม่ค่อยมั่นใจนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ฟันดูเหลืองมากเลย ช่วงนี้แล้วก็มาเซตนะคะ ไม่อยากให้น้องซึมเศร้าดูหน้ามันวาวตลอดเวลาเราก็เซตด้วยแป้งฝุ่นนิดนึง ตัวนี้เป็นแบบไม่มีสีนะคะ เซตให้ดูน้องเขาหน้าไม่มันนะ มาเขียนคิ้วกันดีกว่านะคะ หนิงใช้อายไลเนอร์ของ ทเวล plus นะคะ สีดำ วาดคิ้วให้น้องซึมเศร้านะจ๊ะ ให้ดูเศร้ากว่าเดิม แค่เขียนก็เศร้าแล้วดูดิ เศร้ายัง อืม โอ้โห เริ่มสงสารตัวเองนะคะ เศร้ามากเลยด้วย เรามาแต่งตากันดีกว่านะคะ มาแต่งตาให้น้องซึมเศร้ากันค่ะ หนิงใช้ palette ของ Wet n Wild นะคะ Poster Child ค่ะ สีอันนี้สีแรกที่จะใช้นะคะ เป็นสีเดียวกับผิวเลยนะคะ เราทาที่เปลือกตาก่อนนะ เพื่อไม่ให้แบบอายแชโดว์มันตกร่องนะคะ ด้านล่างตาด้วยนะคะ เพื่อความเนียนกลมกลืน ฟาดลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ต่อด้วยสีน้ำเงินนะคะ น้ำเงินที่อ่อนกว่าอันข้างล่าง อ่า คัดเบ้านะจ๊ะ ทำเบ้าไม่ไหม้ เบ้าแบบลึกๆให้น้องซึมเศร้าค่ะนิดนึง คัดเบ้าเสร็จแล้วเขียนทางด้านล่าง ตาล่างด้วยนะคะ อ่า เบ้ามา แล้วใช้สีน้ำเงินเข้มที่สุดใน palette นะคะ โฟกัสที่หางตาอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อความลึกของเบ้ามากขึ้นนะ ก็จะดูอดนอน ดูร้องไห้หนักเลยทีเดียว ใช้ Maybelline Color Show Eyeliner นะคะ ตัวนี้สีขาวนะคะ ทาที่ waterline ด้านล่างนะคะ ทำให้น้องเขาดูแบบว่าตาโตมากขึ้น ดูบ้องแบวนะ แล้วใช้ eyeliner สีดำนะคะ กรีดตาด้านบนนะคะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้อง wing liner อะไรนะ เราก็เขียนให้มันแบบว่าพอมีดูมีตามากกว่าปกตินิดนึง เพราะว่าถ้างั้นมันจะกลายเป็นฟ้าไปหมดนะคะ แล้วเราก็ blend blend อายแชโดว์ที่เราทาไว้เมื่อกี้นะคะ ให้ฟุ้งๆนิดนึงนะ เมื่อกี้รู้สึกว่าคิ้วมันดำเกินไปนะคะ ไปดูในรูปแล้วคิ้วเขาจะออกแบบสีแบบม่วงๆ น้ำเงินน้ำเงินหน่อย เราก็เติมไปนิดนึงนะคะ ให้มันดูฟุ้งๆ ปัดแก้ม น้องเขามีแก้มที่มุ้งมิ้งนะ สีออกแบบชมพูอ่อนๆนะคะ หนิงก็เลือกของ Physicians Formula นะคะ สีโรสนะ จริงๆแล้วเวลาหน้าไม่ฟ้าขนาดนี้ปัดแล้วดูสวยมากนะคะ แต่วันนี้ดูสวยกว่าปกติอีก เห็นไหม อืม ทาปากนิดนึงนะคะ อันนี้ Wet and Wild นะคะ Just Peachy ทาให้ดูแบบมีปากบางๆเบาๆก็พอนะคะ ดูเศร้ามากเลยอะ <laughs> ใส่วิกนะจ๊ะ พอดีมีวิกนะคะ สีน้ำเงินพอดีเลยนะ เอามาใส่ แล้วก็ signature เลย ใส่แว่นจ้า เสร็จแล้วค่ะ ลุคน้องซึมเศร้า เศร้าไหมอะ เศร้ามาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย